สวัสดีค่ะ วันนี้นิชากรนะคะ พามา จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ จะมีของฝากเป็น ขนมนะคะ ขนมสาลี่สุพรรณวันนี้น้องก็มารีวิว ขนมสาลี่สุพรรณนะคะ ใครอยากกินอะไรก็ลองส่งข้อความมานะคะ วันนี้น้องจะเข้ากรุงเทพค่ะ ก็ได้เจอกันนะคะ ขนมมันก็มีหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดของฝากก็มีนะคะ แต่ว่า ขนม ต่างๆ เดี๋ยวรอดูซิว่า มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น ขนมนะคะ สาลี่เมืองสุพรรณ ขนมคลองแคลงนะคะ โปรโมชั่นต่างๆ ก็จะเอาไปคนไปชิมนะคะ เพราะว่า ขนมนี้มันเป็นฝีมือคนไทยจริงๆนะ ก็แต่ของฝากอะค่ะ ก็นั่งประชุมไปก็จะได้ ทานไปนะคะ ทอฟฟี่ถั่วกรอบ ขนมสาลี่เมืองสุพรรณ ก็มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีขนมลูกเต๋า ขนม สินค้าขายดีอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือขนมสาลี่ ขนมลูกเต๋า วันนี้เดี๋ยวน้องก็ จะจัดให้นะคะ นี่เป็นร้านของฝาก ร้านใหญ่เลยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่ก็คือจะ ซื้อของไปฝาก คน เขาเรียกว่าอะไรนะ คนสุพรรณนะคะ ไปที่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีของติดไม้ติดมือไปฝาก คนอื่นนะคะ วันนี้น้องก็มา ดูของฝากนะคะ เอาไปให้ชิมขนมสุพรรณว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สุพรรณบุรีเมืองสุพรรณบุรีสาวสุพรรณบุรีวันนี้อยาก จะได้ขนมอะไรไป แจกสักนิดนึง นะคะ เอ๊ะ มีอะไร จอดรถมา ออกมาเลยนะ ขนมกะหรี่ปั๊บ ขนมเปี๊ยะมงคลอะไรดีนะ ไปแจก ขนม อ๋อ มันมีชุดของฝากเนาะ เอาอะไรดี ชุดของฝากก็มี ชุดสาลี่นะคะ 4-5 อัน เดี๋ยวเราก็มา เฮ้ย อันนี้ดูดีมากเลย ชุดของฝากอันนี้ เท่าไหร่คะ 245 บาท นี่ค่ะ ชุดของฝากได้แล้ว ซื้อไปฝากเขานะคะ ชุดรวมดาวดารา มีกี่ถุงนะ ต้องซื้อไปฝากผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ สุพรรณบุรีก็หลักๆก็จะมีนี่นะคะ ขนมสาลี่เมืองสุพรรณที่ขายดีก็คือนี่เลย สาลี่สีเขียวนะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่า สุพรรณบุรีแต่ก่อนเขาก็ทำขนมสีชมพูก็มีนะคะ มีซื้อไปให้ชิมให้หมดเลยว่ามีสีอะไรบ้าง แล้วก็มีขนมสาลี่ปี๊บที่เป็นแบบนี้ ผู้ชายอาจจะไม่ชอบเนาะ แต่มันก็เป็นของฝากอะเนาะ มีอะไรอีกที่ดูดีขนม เอ๊ะ อ๋อ ขนมไอ้นี่ค่ะ ขนมลูกเต๋า นี่จะซื้อลูกเต๋าไปฝาก ลูกเต๋าแบบนี้ ของขึ้นชื่อ แล้วก็ นี่นะคะ ขนมเปี๊ยะนมสด เดี๋ยวซื้อไปให้ทานกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ ถ้าใครสนใจจะสั่งทานอะไรก็ยินดีเลยนะคะ ที่สุพรรณบุรีเนี่ย ร้านนี้ดังมาก ถ้าใครยังไม่ได้มาทานเนี่ย ถือว่ายังไม่มาถึงสุพรรณบุรีค่ะ นี่ก็ขนมข้าวผัดหน้าตานะคะ มีงา มีถั่ว มีหลายอย่างเลยนะ โฆษณาสินค้าสุพรรณบุรีซะงั้นนะคะ ก็เอาไว้ทานประชุมไปทานไปนะคะ ของฝากบ้านๆเมืองสุพรรณ สาวสุพรรณมาก็มีมันเค็ม เผือกเค็มนะคะ ก็ของฝากเนาะ เล็กๆน้อยๆสินน้ำใจของสาวสุพรรณ ซื้อไปฝากกัน โอ้ ไม่รู้อะไรของมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ขนมซื้อมาหลายกล่องเลย กะหรี่ปั๊บก็มีนะคะ เดี๋ยวเอากะหรี่ปั๊บไปดีกว่า กะหรี่ปั๊บเมืองสุพรรณให้ดูกะหรี่ปั๊บขนม พอดีจะไปทานข้าวนะคะ จะต้องซื้อของไปทาน อะไรอร่อยติดไม้ติดมือนะคะ มีอะไรอีก นี่นะคะ มีเยอะแยะมากมาย ขนมของฝากนะคะ จะกินอะไรดีวันนี้ จะไปทานข้าวก็ขนมชั้นบีทรูทจ่ามงกุฎมีเยอะแยะมากมาย ของฝากแต่ต้องเอาเป็นที่ที่มันไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ ของฝากสุพรรณ ค่ะ ยังไงก็ลองมา ติดตามอาหารของฝากเมืองสุพรรณนะคะ ว่ามันอร่อยขนาดไหนสาวสุพรรณบุรีวันนี้ก็ มาโปรโมทสินค้าเมืองสุพรรณนะคะ เป็นสินค้า OTOP เป็นสินค้าที่ประชาชนนะคะทำกันเองนะคะในวิสาหกิจชุมชนแล้วก็แหล่งจำหน่ายก็คือจะเป็นร้านสาลี่เมืองสุพรรณนี่แหละค่ะวันนี้นิชากรจะซื้อไปให้ชิมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะมีน้ำพริกมีขนมมีของฝากมากมายใครมาเมืองสุพรรณก็อยู่ในอำเภอสุพรรณเลยนะคะอยู่ตรงทางเข้าเมืองสุพรรณเลยค่ะ เป็นร้านใหญ่มากนะคะถามเขาเลยว่าสาลี่สุพรรณนะคะสาลี่เอกชัยอยู่ตรงไหนก็มีหลายเจ้านะคะแต่ว่าเจ้าเนี้ยจะ ดังที่สุด นะคะ ดังที่สุดเลยก็ น้องก็ไปไหนมาไหนก็ซื้อไปฝากนี่แหละค่ะเพราะว่ามันอร่อยนะคะวันนี้ลาไปก่อนกับนิชากรนะคะพามา ทานแล้วก็พามาซื้อของ ฝากเมืองสุพรรณกัน สาวสุพรรณเมืองสุพรรณ ช้อปปิ้งหน่อย ส่วนใหญ่นักการเมืองหรือว่า เขาชอบทานอะไรกันนะ ตอนประชุม ให้กันเดินดูนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปทานข้าว แล้วก็จะเอาขนมมาให้ เขาทานกันว่ามัน มีอะไรบ้าง เดินไปเดินมาก็ นะ นิดหนึ่ง สาลี่เมืองสุพรรณค่ะอันนี้ก็เดี๋ยว ดูว่าน้องจะสรุปแล้วน้องจะได้อะไรนะ เดิน ช้อปปิ้งช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งมานะคะสาลี่เมืองสุพรรณ สุดท้ายแล้วก็จะได้เป็นกองทุนนะคะวันนี้ลาไปก่อน คุยให้คิดกับสุพรรณบุรีลาไปก่อนค่ะ แอบมา กับขนม ลาไปก่อนนะคะคุยคิดให้กับนิชากรติดตามผลงานแล้วก็ขนมอร่อยๆจากน้องได้ วันนี้ไลฟ์สดมาจากสาลี่เมืองสุพรรณ ของเรานั่นเองนะคะสินค้าดีอาหารอร่อยคนใจดียิ้มสวยหวานน่ารักนะคะ ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ